สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน วันนี้กะมาเข้าป่าหาเห็ดอีกตามเคย โอ้ย จอดรถไว้ริมถนน ก็เลยได้เห็ดเผลอมื้อนี้ พี่น้อง ข้อยเห็นเห็ด จะแม่นอุดมสมบูรณ์คักเนาะ ป่าก็ได้ เบิ่งดู กะโพดโพดอก ติโท ปะติโท ดอกนี้เน่า โอ้ อันนี้ก็เน่าพี่น้อง นี่เด้ ดอกใหญ่คัก เด้ ดอกนั้นก็ได้ โอ้ย โอ้ ดอกนี้เฒ่า อันนี้ก็เฒ่าก่อนข้อย เบิ่งแหน่ เนาะ จะแม่นป่าเห็ดคักแล้วอันนี้ โอ้ โอ้ อันนี้ก็เฒ่าก่อนข้อย ปะติโท เนาะ โอ้ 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 ผม โอ้ เห็นอีกพี่น้อง โอ้ เห็ดอีหยังนี่ พี่น้อง คักแท้ เอ้ย โอ้ แตกซะแล้วนะ โอ้ย เบิ่งแหน่ พิลึกพิล่าแท้ เดี๋ยวจั่งเอามีดมาสับเอา โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขออนุญาตหาเห็ดก่อนเด้อค่ะ เจอป่าเห็ดเลย ขอบคุณนะคะที่รับชม ไปแล้ว หาต่อจ้ะ